นี่จ้าตรงนี้เป็นกองเลยนะ นี่นี่นี่ ให้ลุงบ่าวเก็บ เดี๋ยวค่อยมาดูผลงานกันนะเก็บก่อน ลุงบ่าวสาวปูหากินบ้านๆสวัสดีค่ะวันนี้ใกล้มืดแล้วนะเดี๋ยวจะพาไปลงทะเลไม่รู้จะมีกุ้งมีหอยมีปูเดี๋ยวจะลงไปหาดูนะคะทุกคนไม่รู้จะได้หรือเปล่านะวันนี้ อู้ตัวใหญ่จ้ะตัวนี้ตัวใหญ่อู้อู้อู้มันสู้มันสู้ นี่มันสู้เรานะ อีกเจอตัวใหญ่อีกจ้ะ อู้ตัวนี้ใหญ่จ้าใหญ่จ้ะทุกคน ไม่มีอะไรเขี่ยนี่เอาถังเขี่ยใส่ไม่ได้แล้วนะ นี่เสียดายเจอปลาหลังเขียว เก็บไปด้วยจ้ะ ไหนลุงบ่าวเก็บไม่ให้ถ่ายนี่ เดินเจอหลายตัวเขาไม่เอาเสียดายนะนี่ทำปลาเค็มอร่อยนู่นเยอะแยะลุง อ่ะนี่ นี่อีกนะอ่ะเก็บลุง นี่ ด้านซ้ายก็มี นู่นอีกลุงนู่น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  นู่น อ่ะ นี่เยอะจ้ะปลาหลังเขียวอุ้ยเสียดายจ้ะเก็บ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  นี่ทำปลาเค็มอร่อยมากนะ ตอนแรกว่าจะไม่เก็บแต่อู้ยิ่งเดินยิ่งเยอะอีกตัวอีกตัวลุงมาเก็บ
โอ้ย
อืมนี่นี่นี่อีกจ้านี่อีกจ้าเอาเก็บลุงบ่าวเก็บ นี่ด้านหน้าอีกจ้าลุงบ่าวเก็บลุงบ่าวเก็บ นี่ได้หอยแครงอีกตัวแล้วจ้าหอยแครงอีกตัวจ้า เก็บไปได้ทั้งปลาทั้งปูทั้งหอยเลยนะ นี่ปลาอีกจ้าปลาอีกจ้าเอาเก็บลุง เจอหอยแครงอีกตัวเจอหอยแครงอีกตัวนี่ เจออีกจ้าเจออีกจ้านี่สงสัยมันจะติดตาอวน ก็ดึงจนหัวขาด อันนี้ลุงบ่าวเก็บ ด้านหน้าอีกตัวจ้าด้านหน้าอีกตัว
เก่งเหมือนกันนะ
ไหน
นี่เก่งไปด้วย
ได้เยอะแล้วจ้านี่ด้านหลังด้วยลุงลุงลุง
รู้เก่งเก่งไง
นี่ ด้านหลังสองตัว อุ้ยทำปลาเค็มได้เยอะเลยนะ นี่ นี่อีกจ้าอีกจ้า อุ้ยขึ้นเป็นฝูงนะลุงปลาหลังเขียวแสดงว่าวันนี้เนาะ นี่จ้านี่ก็ด้วยไม่มีหัวก็เอาได้นะเพราะมันยังสดอยู่เลยจ้า นี่เยอะ นี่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  ตรงนี้สองตัวลุงเก็บเร็วๆเยอะจ้านี่พอได้ทอดได้ทำปลาเค็มแล้วนะ อุ้ยสุดยอดตัวนี้ยังเป็นอยู่เลย นี่นี่เป็นอยู่เลยจ้ะ อืม
ดูเป็นโก้
นี่จ้าตรงนี้เป็นกองเลยนะ นี่นี่นี่ ให้ลุงบ่าวเก็บ เดี๋ยวค่อยมาดูผลงานกันนะเก็บก่อน นี่ด้วยจ้านู่นข้างหน้าสองตัว เอาข้างหน้าอีกสองตัวลุงข้างหน้าอีกสองเอา นู่นข้างหน้าอีกสองตัวจ้ะ โอ้ยเยอะมากจ้ะ นี่จ้านี่จ้านี่จ้า อุ้ยได้ครึ่งถังแล้วนะ เจออีกตัวเจออีกตัวอุ้ยนู่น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 เป็นกองลุง อุ้ยด้านล่างเป็นกองจ้ะ นี่ อุ้ยนี่ก็ด้วย เยอะแยะ จะไม่เอาแต่มันก็เยอะนะเสียดายนี่ ใส่เกลือตากแดด ตัวสวยจ้ะอุ้ยนี่นะสุดยอดได้ปลาเยอะมากทั้งปูทั้งหอยทั้งปลาอยู่กันในนี้นะรวมกันในนี้ คลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงบ่าวกับสาวปูในการทำคลิปกันด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ